เรื่องที่เรื่องพี่วีที่ก่อนดูแลก่อนนะ
ค่ะ ยู่ยี่ตอนนี้ชีวิตดี เป็นเพื่อนรักพี่ อืม เป็นผู้หญิงที่มีความกล้าหาญที่สุดที่พี่รู้จักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยนางหางานทำ <laughs> ช่วยหางานมาให้นางทำหน่อยค่ะ <laughs> คนเราต้องแบบผู้หญิงเรามันต้องมีรายได้ ผู้หญิงที่มีรายได้เองก็มีความเคารพในตัวเอง แล้วพี่ก็อยากให้เพื่อนพี่มีพี่มีงานเยอะๆนะคะตอนฉะนั้นตอนนี้ใครหาเขาขึ้นกล้องค่ะ เขาพร้อมค่ะ ค่ะโฆษณาแทน
ที่ผ่านมา พี่พี่ต๊อบดูแลเขาขนาดไหนบ้างดูแลมาตั้งแต่ตอนที่ลูกๆเข้าตอนที่ตัวเขายัง
คือย้อนกลับไปที่เราเริ่มเข้าไป
<laughs> จริงๆแล้วจะใช้คำนั้นก็ไม่ถูกนะ มันแบบ feel ก็ประมาณแบบว่า เวลาเราเห็นคนมีอายุถือของเยอะๆ แล้วเขาถือไม่ไหวเราช่วยไหมนั่นแหละ ไม่ได้แบบว่า special ใหญ่โตอะไรอย่างที่คนอื่นเอาไปเขียนกัน
อืมอืมอืม
ค่ะค่ะ เพราะพี่รู้สึกว่าก็เขาเหมือนเป็นแบบ เป็นความดีของคนทั่วไปอะค่ะ ที่เราทุกคนก็ทำกันเนาะเวลาที่ไม่มีใครเห็นใช่ไหมค่ะ เหมือนอย่างนั้นแหละ พี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
แต่เขายกให้พี่ต๊อบเป็นผู้มีพระคุณเป็น
พี่ว่าตัวเขาเองเขาก็มีพระคุณกับพี่ เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ไปเยี่ยมเขา พี่ก็ได้บทเรียนกลับมาทุกที อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นยังไง ความคิดที่อยากฆ่าคนแต่ไม่ฆ่าเขาเป็นยังไง <laughs> อยากจะแบบมีปัญหากับคนเขาแต่กลัวเขาไปมีปัญหากับเพื่อนเราหลังจากที่เราเดินออกจากเอ่อเรือนจำไปก็เป็นยังไงเราต้องหันไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทั้งๆที่ใจไม่ได้นอบน้อมจนตอนหลังใจนอบน้อมไปด้วยค่ะมันเขาคือเปลี่ยนพี่ไปเยอะมากค่ะ ช่วงที่พี่ไปหาเขาอะ
อืม
ทำให้พี่ได้เห็นชีวิตของคนธรรมดาของของแม่ที่แบบหิ้วฉลอมมาเยี่ยมลูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขียนหนังสือก็ไม่เป็นเยี่ยมใครก็ไม่เป็น เราก็ไปนั่งกรอกให้ป้าเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่มันเป็นความชื่นใจมันไม่รู้สิ พี่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามีมีพระคุณกับพี่
เหมือนเป็นการไปแลกเปลี่ยนความคิดกัน
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
พูดคุย อืม
ค่ะตัวพี่ก็อยากไปหาเขาเขาก็รอพี่ไปหา
ที่ณวันนี้ออกมาแล้วก็ยังได้มีการช่วยเหลืออะไร
ใช่ค่ะเขาก็มาทานข้าวไงค่ะมาทานข้าวบ้านพี่ แล้วก็มาทำอะไรขำๆกันไปตามประสาแหละต้นที่ไหนส้มตำปลาร้าอร่อยก็ชวนกันไปกินอย่างเงี้ยค่ะชวนกันไปดำน้ำเพื่อนกันแหละ เพื่อนกันเพื่อนเราทุกข์เราก็อยู่กับเพื่อน เพื่อนเราสุขเราก็อยู่กับเพื่อนเนาะนั่นแหละ
ณวันนี้ตัวตัวพี่วีเองก็พร้อมที่จะทำ งานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วชินกับการออกมาใช้ชีวิตแบบนี้แล้ว
เพราะตอนนั้นเขาก็เป็นคนค่อนข้างกลัว
พร้อม
เออ
การเจอคน
กลัวเออกลัวการเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ ออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็สวยงาม อุ้ยรูปร่างดีนะคะ
ยังเป็นยู่ยี่เหมือนยี่สิบปีที่แล้ว
เป็นสาวเช็คได้เหมือนเดิม กลับมา
<laughs> เอ้ยแต่นางเป็นคนขึ้นกล้องมากนะ
อ่า
อืมอืมอืมแต่งหน้าขึ้นมาได้แบบ ดูเป็นคนละคนอะ
อืม
ที่พี่ไปออกรายการกับเขา ตอนแรกเดินเข้าไปด้วยกัน แต่งหน้าเสร็จเดินมาใครวะ เอ้าไอ้ยี่นี่หว่า <laughs> ทำไมหน้าไม่เหมือนเลย ใช่ เป็นคนขึ้นกล้องมาก
คืออยากให้สังคมได้ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง
คือพี่ว่าสังคมเราเนี่ยบางทีก็ ลืมให้โอกาสคน ค่ะ ลืมไปว่า คำว่าผิดมันใหญ่มาก เหมือนกับเสมอกับว่าเราไม่เคยผิดอย่างนั้นแหละ <laughs> ทุกคนผิดทั้งนั้นนะคะ มีวันไหนเรานอนหลับไปบ้างแล้วเราไม่ได้ทำผิดมีไหม แทบจะไม่มีเลย มันจะต้องไม่ผิดอะไรสักอย่างอะที่ไม่ควรทำอะค่ะ แล้วก็เราก็ชอบบอกอันนี้ผิดน้อย อันนี้ผิดเยอะ พี่ว่ามันก็นะ มันก็ผิดก็คือผิดอะก็พอละ ถ้ามีคนให้อภัยกันมากขึ้น คนเราก็อาจจะทำผิดน้อยลงก็ได้นะ ไม่แน่
สุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยพี่ดีค่ะ พี่แข็งแรงเหมือนอายุสามสิบให้
ไม่ดูแข็งแรงดูเสียงกลับมา
ใช่ดูแบบ
เสียงกลับมาแบบ
มันรู้ไว้ด้วย
กระปรี้กระเปร่ามาก
<laughs> ใช่ค่ะใช่ ก็เลิกสูบบุหรี่นี่ก็ครบห้าปีกว่า ใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนเลิกยาเสพติดนี่ก็อีก
เอางี้เลยเหรอ
ตรงๆรออะไร
เออ เออ
สิบสามปีไม่ในประมาณอีกเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะ เลิกเหล้าเลิกดื่มเหล้าดื่มไวน์เลิกสิ่งมึนเมาทุกชนิดที่ทำแล้วทำให้พี่กลับไปเป็นคนที่พี่ไม่ชอบอีก
เพราะอะไรเราถึง
จุดจุดที่ทำให้ตัดสินใจว่าหักดิบเลิก
พี่ไม่ชอบตัวพี่เองจริงๆนะน้องตอนนั้นอะ ไอ้ที่พี่ออกไปตามวงสังคมไปทำอะไรอย่างนั้นอะถ้าไม่เมาแล้วทำไม่ได้หรอก <laughs> มันทุเรศอะ
อะไรอะไรที่มัน
ทำไปได้ยังไง
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ชอบของตัวเอง
มันมีจุดพีคไหมพี่จุดพีคที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย
<laughs> มัน
ไม่เอาแล้ว
ไม่ไม่คือตลอดเวลาพี่ไม่ชอบตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ
ระดับ
ค่ะ แต่เนื่องจากว่าถ้าไม่เมาทำไม่ได้ไง
เออ
แล้วพอหยุดเมาปุ๊บก็กลับไปทำอย่างเดิมไม่ได้นะก็แสดงว่าเราในในตอนความเมามันเปลี่ยนทำให้เรากลายเป็นคนที่ตัวเราเองก็ไม่ชอบ แล้วหลังจากนั้นพอหยุดเมาปุ๊บก็มาเริ่มเดินทางเป็นนักเดินทางภายใน เมื่อก่อนนี้ใช้เวลาเดินทางภายนอก ฉันต้องได้รถคันนั้น ฉันต้องเป็นแฟนคนนั้น ฉันต้องแต่งตัวแบบนั้น ฉันต้องลงหนังสือพิมพ์หน้านั้น ฉันถึงมีความสุข แต่ความสุขไม่เคยมีเลย แล้วก็ไม่เคยน่ารักกับคนเลย ค่ะ เดี๋ยวนี้พี่เจอใครพี่ก็ยิ้ม <laughs> ใครทำอะไรพี่พี่ก็ขอบคุณครับ แล้วพี่ก็รู้สึกพี่สบายตัวกว่าตั้งเยอะอ่ะอืม
มันมันรู้สึกดีเบากว่าเมื่อก่อนใช่ไหม
มากเลยค่ะ ความความสุขมันมีง่ายอะค่ะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนโห ยากเหลือเกิน ต้องได้นู่นได้นี่กว่าจะถึงสุขสุขมาแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องไปหาอีกแล้ว แล้วแต่ละอย่างก็เบียดเบียนคนอื่นทั้งนั้น
อ่ะแล้วเวลาไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมเงี้ยเพื่อนชวนอ่ะสักแก้วไหมอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมัน
เป็นส่วน อยากไหมอยากไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เพื่อนๆพี่ไม่ค่อยชวนแล้วค่ะเขารู้ว่าพี่ไม่พี่ไม่ได้ไปใช่
มีโมเมนต์
เพื่อนๆพี่เขาก็จะรู้แล้วล่ะก็จะเดินมาถามน้ำเปล่าไหมพี่
ส่วนส่วนหนึ่งเป็นเพราะปีใหม่ขอเราด้วยไหมขอด้วยไหมพี่ปีใหม่เขาขอแบบว่าเลิกเถอะอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
<laughs> อะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เลิกเพราะว่าถ้าพี่ไม่เลิกปีใหม่ตายนะตอนนั้นน่ะ
ทำไมอะพี่
ค่ะใช่กับพวกน้องก็มาใช้กับพี่ เออน้องบอกว่าน้องบอกว่า
หมายถึงว่ามาใช้มาใช้ชีวิตเหมือนกันมาใช้ชีวิตเหมือนกัน
น้องก็มาเมาไม่มาเมามาเมามาเมากับพี่ไปด้วยตอนนั้นไง
อ๋อมาใช้ชีวิตเหมือนกัน
เพราะว่า เพราะเขาห้ามพี่ไม่ได้เขาพยายามพยายามเหมือนเขามี
อ่า
mission ว่าเขาจะต้องมาชาตินี้เพื่อที่มาเจออีป๋าต๊อบเนี่ย ที่ในตอนนั้นที่แบบว่าแปลกประหลาดมากนึกออกไหมคะมี mission มีมีมีเทวดาส่งมาให้เกิดมาเพื่อให้มาเจอพี่อ่ะเพื่อให้มาช่วยพี่หยุด
เออ เออเออ อ่า
อ่าเพราะว่าเขามาเพื่อพอเป็นเพราะเขา เป็นเพราะพี่รักเขา
อ่า
แล้วเราเป็นเพราะว่าความสดใสที่พี่เห็นเขาอะ มันหายไปหมดหลังจากที่เขาเมา แล้วพี่ก็เฝ้าตามหา
อืม
เอ๊ะผู้หญิงที่สดใสคนที่พี่รักเขาหายไปไหน คนที่เสียงหัวเราะเขา เหมือนเสียงระฆังเสียงกระดิ่งอะ
อ่า
ฮ่าฮ่าแล้วเวลาเขายิ้มเขาดูเบิกบานหายไปเลยค่ะ ไม่เหลือเลย
อ๋อ
ฮ่าฮ่า
เราก็เลยตัดสินใจที่จะ
ก็เลยไม่เอาดีกว่า
ฮ่าหรือไม่อย่างนั้นพี่ก็เหมือนกับเขาเป็นเป็นเทียนแล้วพี่ดับเขาเงี้ย
อืม แล้วอย่างตอนนี้
มันไม่ไหวอ่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือเขากลับมาสดใสร่าเริง
ใช่ค่ะ ใช่
มัน